ร่วมด้วยช่วยขายโดย ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่ ใหม่ เครื่องดื่มใยอาหารวิสตราดีทีเดลี่ไฟเบอร์ เค เอส เอ็ม อี Card จากธนาคารกสิกรไทย โลแลนเนทูราทรีทเมนต์ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์เครื่องสำอางถนอมแพรพันธ์
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมองยังไงก็ยิ่งจะชอบ
เจ๊ทำไมเต้นขนาดเนี้ย
เรียกทำไมเนี่ย
เจ๊ใจเจ๊เย็น
ดนตรีมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดนตรีมา
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
เจ๊ เจ๊
มันแน่นอก
ทำไมต้องเต้นแรงขนาดนี้ด้วยทำไมต้องเต้นแรงขนาดนี้ด้วย
เฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้เฮ้ยจะเรียกอะไรนักหนาดนตรีมา
พอแล้วนี่แม่คุณเหงื่อออกเต็มคอเลย ตายแล้ว
นี่ ออกกำลังกาย
เต้นขนาดนี้ใบเตยคงยอมแพ้นะโอ้ยเปิดตลาดก่อนไหมเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์
เปิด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 ฉันฉันขอพักเหนื่อยนิดนึงแกเปิดเลย
น้องน้องเปิดเองเอามา
อ่าอ่าอ่าเชิญ
ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกันได้ใน
ตลาดสดสนามเป้า
เอา
โอ้ตอนนี้คุณผู้ชมอย่าไปทางการ
สวัสดีค่ะลืมเลยหมดแต่แน่นอกอยู่เนี่ย
คือคือว่า
ดนตรีมา
พอแล้ว อีดนตรีก็เล่นด้วยจังเลย นี่
ชอบ
อกไม่เท่าไหร่แต่เข่าฉันมันยืดไม่ได้แล้ว
ก็เนี่ย
มันปวดเข่า
คนนี้เต้นข้างบนย่อสิย่ออยู่นั่นแหละดูสิ
มันปวดเข่า
ไม่ที่เต้นนี่เอาใจผัวผัวชอบใบเตยมาก
เลยต้องเต้นให้แรง
ตอนนี้ ไม่ได้ซ้อมเต้นเฉพาะท่ามันแน่นอกของใบเตยเจ๊สั่งฝ่ายคอสตูมเย็บชุดเหมือนใบเตยแล้วด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แค่นี้แล้วไปเกาะอก
ฉันบอกเลยเอาเสมอหูแล้วก็มัน
เออ
เจ๊พร้อม
เจ๊นั่นสามีเจ๊เดี๋ยวหนูชวนอีกคนนึงมาดีกว่าแล้วเดี๋ยวถามเขาว่าเขากำลังแน่ไม่อืม
ใบเตยเหรอ
นี่เธอดีใจอะไรนักหนา
เดี๋ยวดู
เธออยาก
จะไปฝากผัว
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวเชิญคนนี้มาดูซิว่าเขากำลังแน่นอกอยู่หรือเปล่าพี่ปุ้ยพี่มนต์วันค่ะ
ใคร
ตายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมา เอ้า
ค่ะ
ปุ้ยมาดนตรีมา
ค่ะ
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไป เดี๋ยวใจถลอกมันแน่น
น่ารักด้วยอ่ะ
ไม่ผัวเขาก็เหมือนผัวเจ๊
อะไรคะ ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบใบเตย
อ๋อ
อันนั้นน่ะใบเตยอันเนี้ยใบ
ใบตอง
ใบนา
ไม่นานเลยค่ะผัวกลัวเลยค่ะ
พี่ปุ้ยค่ะพี่ปุ้ยชอบเพลงแนวนี้ไหมคะตื้อๆสักนิดนึง
โอ้ยถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นก็อาจจะชอบนิดนึงค่ะเดี๋ยวนี้ก็พอฟังได้แล้วก็ต้องตามกระแสแหมใครไม่รู้จักน้องใบเตยบ้างใช่ไหมคะต้องรู้จักน้องใบเตย
ไม่มีไม่มี โดยเฉพาะบ้านนี้รู้จักดีรอย
ใบใบเตยเนี่ยนะ
ใบเตยมารายการอยู่ดีบ๊อบบี้โผล่มา ไม่มีที่มาที่ไป
เขาบอกเลยถ้าใบเตยมาให้เรียกผมนะ
อ๋อเหรอเหรอ อ๋อ
แล้วตอนที่ ปุ้ยเป็นนักเรียนเป็นวัยรุ่นเนี่ยฟังเพลงของใคร
ฟังเพลงของอุ้ยสมัยก่อนชอบดูโลโล
เอารุ่นอ้อๆนะอ้อๆ
โลก
อ๋ออ๋ออ๋อ
โลกดนตรีทันเหรอ
ชอบโลกดนตรีค่ะค่ะ
เหรอแล้วชอบวงไหนใครมาแล้วต้องแบบต้องใกล้เข้าไปดูขอบัตรไป
เอ อคีรีบูน
ก็ไม่ตื้อสิก็เรียบร้อย
อ๋อเรียบโอ้สมัยนั้นเป็นแบบนั้น
เป็นแนวช้าๆแนวฟังแนว
เป็น
สมัยนั้น
ฟัง
วง
มันจะเป็นแบบเป็น
คีรีบูนฟุตตี้บลันดี
อ่า อะไรอย่างนั้นค่ะ
ทันอ๋อก็ก็ต้องชอบหัวหน้าวง
โอ้ยชอบมาก
ว้ายตา
ตาวิบวับเลย
อย่าบอก
เพลงอะไรอะของคีรีบูน
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้
จะมอบให้เธอไว้ครองเคย
อ่าไม่
แล้วแล้ว
เจอไหมเคยเจอกันไหม
เออเคยเจอพี่ออสป่ะ
ตั้งแต่ทำงานในวงการเคยเจอพี่ออสไหม
เคยเห็นแบบแป๊บๆผ่านไปผ่านมาค่ะแต่แบบเจอแบบ
พี่ออสหรือเจ้าที่เนี่ยที่พูด
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
แบบแวบไปแวบมาไกลๆค่ะอย่าง
ชอบแบบว่ากรี๊ดดาราอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
ตอนนั้นนะคะ
วิรสอ่ะ
มันอยู่ต่างจังหวัดนะคะมันจะไม่เชิงกรีดดาราเพราะมันจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปเห็นใกล้ๆดูทางทีวีแล้วพ่อก็บอกว่าอย่าให้กูเห็นนะว่ามึงไปยืนอยู่ตรงนั้น
เออ
พ่อบอกอย่างนี้
พ่อแม่จะกลัวมาก
อ่าพ่อบอกว่าจะจับตบตบตบเลยพ่อบอกอย่างนี้พ่อบอก
นี่พ่อหวง
ถ้าดู
ลูกสาว
พ่อหวงอยู่
ถ้าดูช่องห้าแล้วเห็นอยู่ใน
อ่าโลกดนตรีพ่อจะตะ
ปุ้ยหายไป
จะกลัวมากเพราะว่าเมื่อก่อนโอ้
พ่อ
ถ่ายทอดสดด้วย
โหวัยรุ่นก็ไปกองกันอยู่แบบนั้นแหละ
โอ้เย้ยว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 
เอาอย่างนี้อุตส่าห์มาถึงตลาดสดสนามเป้าทั้งทีจัดให้ชุดหนึ่งเลยดีไหม
ค่ะ
นะ
ไปดูซิไปเจอศิลปินตัวเป็นๆแล้วมันจะแน่นอกขนาดไหน
เจอพี่ออสอ่ะ
พี่ออสต้องแน่นด้วยอ่ะ
เอาไป
ไปเจอมา
เจ๊เจ๊ตลาดสดเนี่ยเขาไปสืบมาแล้วค่ะว่าพี่ออสคีรีบูนศิลปินในดวงใจของพี่ปุ้ยเนี่ยแอบมาเปิดร้านอาหารอยู่แถวแถวพระรามห้าแต่จะให้เจอตัวง่ายๆเนี่ยก็ไม่สนุกค่ะงานนี้ก็เลยกระซิบพี่ปุ้ยว่าพี่ออสเนี่ยเขาจะใส่เสื้อสีเหลืองๆนะคะดูสิว่าจะหาเจอป่ะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรสีเหลืองเลยมีแต่ลูกเจี๊ยบเหลืองๆเนี่ยตัวเดียวเนี่ย ก็มันที่นี่หรือเปล่านะ
เอ๊ะใครใครมาบอกว่าลูกเจี๊ยบหืม
เสียงคุ้นๆ
หืม <laughs>
พี่ออสจริงๆด้วย
เจอจังๆถึงก็ร้องเสียงหลงเลยนะคะคุณพี่สมใจไหมล่ะคะว่าแต่ไปจิ้มจิ้มเขาเนี่ยยังไม่เชื่ออีกเหรอคะว่าเนี่ยพี่ออสตัวจริง
พี่ออสชอบพี่ออสมากเลยตั้งแต่เป็นเด็กอะค่ะอยากอยากมีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่กัน
โอ้เหรอครับ จริงเปล่า
จริงค่ะแต่ว่าไม่มีโอกาสเลยตอนนั้นได้แต่แบบดูรายการโลกดนตรีช่องห้าสมัยก่อน
อ๋อ เดี๋ยววันนี้พี่จะให้ถ่ายรูปด้วยแต่มีข้อแม้
จริงเหรอคะ อ่า
พี่อยากทานอาหารโบราณ
แลกแลกกับถ่ายรูปคู่
น่าใช่คุ้มเอ้ยโถคุ้ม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 
แล้วหนูกลับบ้าน
อยู่ก่อนคุ้ม
แล้วแล้วพี่อยากทานแกงอะไรคะ
แกงบวน
แกงบวน
แกง ใช่แกงบวน
ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
อืมดูสิฟังชื่อแกงแล้วพี่ปุ้ยถึงกับอึ้งค่ะ ความจริงแล้วพี่ออสแกล้อเล่นก็อยากให้พี่ปุ้ยเนี่ยได้รู้จักแกงโบราณอย่างแกงบวน ที่พี่ออสเนี่ยชอบกินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆค่ะ จนเอามาเปิดเป็นร้านอาหารชื่อว่าคีรีบูนคิทเช่นอยู่แถวแถวพระรามห้านะคะ จังหวัดนนทบุรี แถมยังชวนป้าหวานป้าสะใภ้ผู้ซึ่งทำแกงบวนได้อร่อยเลิศมาเป็นแม่ครัวมือหนึ่ง
แหมวันนี้แต่งตัวสวยมาสอนทำแกงบวนเลยนะคะป้าหวานปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบแต่ยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะทีนี้แกงแกงบวนนี่มันมันเป็นยังไงอะคะป้าหวาน
ว่า เป็นเครื่องในหมูทั้งหมดมันหวานกับเค็ม
แล้วทำไมถึงเรียกว่าบวนนะคะ
<laughs> ไม่ทราบ
โอ้เหรอ
กระบี่กระบวนมั้งทำทำนานมาก
เหรอคะ
ป้าหวานไม่รู้แต่เรารู้ค่ะ แกงบวนเนี่ยเป็นแกงโบราณพื้นบ้านของภาคกลางที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากชาวมอญค่ะทำกินมาตั้งแต่ก่อนสมัยอยุธยาซะอีกนะคะ แต่จะทำเฉพาะในงานสำคัญสำคัญเท่านั้น ยิ่งสมัยนี้เนี่ยหากินยากมากแทบจะสูญหายเลยละค่ะ เพราะว่าขั้นตอนการทำยุ่งยากแถมยังต้องใช้เวลาทำทั้งวัน ลักษณะก็จะคล้ายๆกับต้มเครื่องในนะคะ หอมกลิ่นข่าตะไคร้รสชาติหวานๆเค็มๆกลมๆซึ่งส่วนสำคัญของแกงบวนเนี่ยก็คือเครื่องในหมูที่ใส่ทั้งไส้ตับปอดแล้วก็กระเพาะค่ะ
อ่า
เนี่ยเราจะทำการล้างกระเพาะ
ต้องขูดเมือกออกก่อน
ไหนละเมือก
นี่ไงเหลืองๆเนี่ย
เหลืองๆเอาขูดออก
เดี๋ยวเอาน้ำออกไปเลย
ขูดให้มันขาวเลยใช่ไหมคะ
อ่าเอาวางก็ได้นะ
เอาวางไว้ให้ป้าขูดใช่ไหม
วางในนี้ <laughs> ใช่
ป้ารำคาญหนูเหรอ
วางขูดง่าย
วางขูดง่ายอ๋อวางขูดง่ายเออจริง
อ่า วางขูดง่าย
อ๋อมันมีเคล็ดลับนะจ๊ะ
ขูดเอาเมือกออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เอามาขยำกับเกลือแล้วก็สารส้มเพื่อลดกลิ่นคาวค่ะ จากนั้นก็เอากระเพาะเนี่ยไปนาบบนกระทะร้อนๆ
ทำไมเราเราไม่เอาไปต้มล่ะคะทำไมเราเอามานาบอะคะต้มไม่ง่ายกว่าเหรอคะ
นาบให้มันหายเหม็นก่อน
นั่นต้องนาบสองด้านไหมคะ
ลองได้
อันนี้ได้ยังคะนาบได้ยังได้แล้ว
ได้ เอาไปต้มเปื่อยแล้วถึงจะมาหั่น
อ๋อเอาไปต้มให้เปื่อยอีกถึงจะมาหั่น
อืม มันนี่เหนียวมาก
อ๋อโอ้ยหนูไม่ทำแล้วนะทำครั้งสุดท้ายละ
เหนียว
บอกแล้วค่ะว่าไม่ง่าย คนทำแกงบวนเนี่ยต้องใจเย็นๆนะคะ เนี่ยยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เพราะจะต้องเอาไปต้มกับเครื่องในส่วนอื่นๆอีกป้าหวานบอกว่าเครื่องในแต่ละส่วนเนี่ยจะใช้เวลาต้มไม่เท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยดูว่าอะไรสุกปุ๊บก็ตักขึ้นปั๊บ
ต้มรวมกันแล้วก็อันไหนสุกก็เอาขึ้นก่อน หมูอ่ะสุกก่อน ตับใกล้สุกก็ต้องเอามาแช่น้ำบีบเอาเลือดออกไม่ให้มันแข็ง มันจะนิ่มอร่อย
ต้องบีบเอาเลือดออกให้หมดค่ะเคล็ดลับนี้จะทำให้ตับนุ่มอร่อยส่วนไส้กับกระเพาะเนี่ยจะต้องเคี่ยวไปอีกเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะเปื่อยระหว่างรอเราก็มาตำเครื่องแกงกัน
อันนี้มันจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะป้าหวาน
ข่า
อ๋อนี่ข่านะคะ
อ่าหอมกระเทียม
หอมกระเทียมแล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้อ่าคั่วแล้ว
อ๋อพวกนี้เอาไปคั่วแล้วทำไมไม่ใช้เครื่องบดนะคะสมัยนี้ใช้
อ่าคั่ว ก็ โบราณเขาบอกว่าหอมครกหอมสาก
หอมครกหอมสาก
คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับขั้นตอนนี้เป็นพิเศษค่ะยิ่งถ้าทำหม้อใหญ่ๆเนี่ยเขาต้องตำกันเป็นวันเลยนะคะเพราะว่าเยื่อของข่ากับตะไคร้เนี่ยมันเหนียวค่ะพอได้ที่แล้วเนี่ยป้าหวานก็จะใส่กะปิทอดลงไปแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นด้วยปลาฉลาดย่างแกะเอาแต่เนื้อที่มีอยู่น้อยๆเนี่ยแหละค่ะลงไปโขลกรวมกันให้ทุกอย่างเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้จากนั้นก็เอามาผัดกับน้ำซุปที่ใช้ต้มเครื่องในเมื่อตะกี้เนี่ย
อร่อย น้ำซุปจากที่เราต้มเครื่องในเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ต้มหมูค่ะค่ะ ละลาย
ละลายเลย
แล้ว
ทำไมเราต้องมาผัดก่อนล่ะคะป้า
ผัดให้หอมนะ
อืมผัดให้มันหอมก่อนถ้าต้มเดี๋ยวมันไม่หอมใช่ไหมเบา
ต้องใส่น้ำตาล ใส่หมูเลยนะ
ใส่หมูเลยนะคะ
อ่า
แล้วแล้วอันนี้อันนี้คืออะไรคะป้า
เนี่ยใบยะนางกับตะไคร้ คุยตักใส่ไป
หาทานช้อนหนึ่งอย่างนี้นะคะ
อ่าสองช้อนก็ได้ไม่ดำ
ใบย่านางกับตะไคร้ให้ดำ
อ่า
อ๋อใส่ให้ดำแล้วรสชาติเป็นไงคะ
เอาหอมอ่ะ
น้ำสีเขียวเข้มนี้ได้จากใบย่านางแล้วก็ใบตะไคร้ปั่นแล้วก็เอามากรองแต่น้ำค่ะซึ่งจะช่วยลดกลิ่นคาวได้เป็นอย่างดีเลยเพิ่มรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาค่ะเคี่ยวไปจนกว่าฟองของใบย่านางจะหมดหม้อเล็กๆแบบนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเป็นหม้อใหญ่ๆแล้วก็โอ้โหหลายชั่วโมงทีเดียวเชียวน้ำแกงเข้มข้นก็จะซึมเข้าเนื้อปิดท้ายด้วยข่าอ่อนตะไคร้ซอยแล้วก็ใบมะกรูดฉีกเป็นอันเสร็จเรียบร้อย
อืม หวานอะ
หวานก็เค็ม
ต้องหวานใช่ไหม
อ่ารสของเขาเป็นอย่างนี้แกงนี้คล้ายๆพะโล้
เครื่องในไม่คาวเลยนะ
อ่าแต่คล้ายข่าเยอะ
อืมตะไคร้ขายเยอะมันก็เลยไม่คาว
ค่ะค่ะ ค่ะ
แกงบวนรสดั้งเดิมจะออกหวานๆเค็มๆแบบนี้แหละค่ะป้าหวานบอกว่าคนโบราณเนี่ยเวลาทำก็จะเรียกพี่ป้าน้าอามาช่วยกันทำคนหนึ่งตำคนหนึ่งต้มทำทีกันเป็นหม้อใบใหญ่ๆเก็บไว้กินหลายๆวันค่ะยิ่งนานก็ยิ่งอร่อยนะคะเพราะน้ำแกงเนี่ยจะซึมเข้าไปในเครื่องในแต่น่าเสียดายนะคะป้าหวานบอกว่าทุกวันนี้แทบจะไม่ได้ทำแล้วล่ะค่ะที่สำคัญมีคนทำเป็นอยู่แค่สองคนเท่านั้นลูกหลานรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาทำไม่เป็นกันแล้วล่ะ
มีพวกแบบเด็กสาวๆมาช่วยทำไหมคะ มีสองคนทำเลยเหรอะคะ อืมแล้วทำยังไงอะแล้วจะอยู่ทำไปจนถึงนานแค่ไหนอะตอนปีนี้อายุแปดสิบแล้วอะป้า
ฮะ ก็ไม่รู้บอกไม่ได้
อ๋อไม่ได้ ไม่ถ่ายทอดวิชาเหรอถ่ายทอดวิชา ให้บรรดาหลานๆเขาไม่อยากทำโอ้มันก็หายไปสิทั้งนั้นอ่ะ
ไม่อยากเขาไม่อยากทำ
ป้าหวานมาด้วย
ป้าหวานมาด้วย สวัสดีค่ะ
มาทั้งสองท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าหวาน
สอนให้หนูไหม
กับป้าแป๊ว
ให้หนูเรียนเอาก็ได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าทั้งร้านทั้งหมดเนี่ยมีอยู่แค่สองป้า แล้วก็บอกว่าคนรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยอยากจะเรียนด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันกระบิดกระบวนมันใช้เวลายาวนานมาก
ละเมียดละไมละเอียดละออทำเยอะทำเยอะ
เออ
ตกลงขายชามเท่าไหร่อะคะ
ขายชามละประมาณร้อยร้อยห้าสิบ
บาทครับ
ค่ะร้อยห้าสิบ
ทำครึ่งวัน
ถ้าจะกินแกงบวนเนี่ยพี่ต้องไปกินทุกสิ้นเดือน
ฮะ
ทุกสิ้นเดือน
ไม่ได้มีทุกวันเหรอคะ
ไม่ได้มีทุกวัน
จริง ๆ ต้องบอกว่าแกงโบราณแบบนี้กินคนเดียวไม่อร่อยหรอกเนาะต้องกินหลาย ๆ คน ใช่ ยิ่งถ้าได้กินกับศิลปินคนโปรดอย่างพี่ออสคีรีบูลแล้ว ต้องบอกว่าพี่ปุ้ยสู้ตายนะคะ เอาอย่างนี้ ช่วงหน้าค่ะมาดูภาพหวานบาดตากันค่ะ
ช่วงบิดมานชิมกันทุกที่กับคนรักอีโคสนับสนุนโดย Suzuki Less Premium
ร้านขนมที่มีเมนูขึ้นชื่ออร่อยอร่อยใครก็อยากไปลองใช่ไหมล่ะครับ ยิ่งถ้าร้านเหล่านั้นเนี่ยมีสไตล์การตกแต่งที่แปลกใหม่แล้วก็ไม่เหมือนใคร มันก็ยิ่งน่าลองเข้าไปใหญ่ ก็เหมือนกับร้านขนมที่เราจะพาคุณผู้ชมไปในวันนี้ไงล่ะครับ การเดินทางของเลโอก็โดนใจทุกครั้งครับ กับเจ้ามอเตอร์ไซค์อีโคคันนี้ที่มีเบาะต่ำนั่งสบายขับขี่ง่าย แถมดีไซน์ก็สวยเท่ไปเลยล่ะครับ ถึงแล้วครับ ร้าน Fabulous Bar and Dessert Cafe ที่นี่เขามีเมนู signature อย่างเจ้า Fabulous Toast ที่อร่อยและก็ทางร้านเนี่ยยังตกแต่งบรรยากาศในสไตล์ modern retro ที่ให้ความรู้สึกย้อนยุคแบบสนุกสนาน เรียกว่าใครได้มาลองที่นี่แล้วฟินาเร่ทุกคนเลยครับ ฟินจังเลยครับคุณผู้ชมครับ
พี่เลโอคะร้านปิดแล้วค่ะ
ฮะ ปิดแล้วเหรอ
Suzuki Less ใหม่มอเตอร์ไซค์อีโค
ตลาดสดสนามเป้า